ช่องว่างระหว่างวัยช่องว่างทางความคิดเนี่ยผ่านมาตั้ง60กว่าปีแล้วที่นิยายนี้แต่งขึ้นอ่ะมันก็ยังดำรงอยู่นะเผลอๆมันถ่างกว้างมากขึ้นด้วยซ้ำตอนนี้ สายสีมาเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งแต่ท่านเจ้าคุณก็ยังไม่ได้ตายจากเราไป การต่อสู้มันเลยยังดำรงอยู่เพราะถ้าการต่อสู้มันจบไปแล้ว ปีศาจก็เป็นนิยายเฉยๆเล่มหนึ่งแต่ไอการต่อสู้เนี่ยมันยังไม่จบ เราสามารถเห็นสายสีมาในพ.ศ. 2563 แล้วเราก็ยังเห็นท่านเจ้าคุณในพ.ศ. 2563 ด้วย ก็เป็นหนังสือของยุคสมัยจริงๆนะ กลายเป็นว่า ถ้าคุณเสนียังมีชีวิตอยู่แกอาจจะตื่นเต้นก็ได้ที่ปีศาจเนี่ย สารที่สื่อไว้ในนิยายเรื่องปีศาจ อาจจะทรงพลังยิ่งกว่าตอนที่แต่งขึ้นในตอนปี 249697 ซะอีก คือช่องว่าง ระหว่างวัย ยังอยู่ คือในนิยายปีศาจมีช่องว่างหลายอัน ช่องว่างระหว่างสังคมเมืองกับสังคมชนบทช่องว่างระหว่างชนชั้นสูงกับชนชั้นล่างอีกอันหนึ่งคือช่องว่างระหว่างวัยนี่แหละ แล้วมันไม่ใช่แค่สายสีมาท่านเจ้าคุณก็ไม่เข้าใจแม้กระทั่งลูกตัวเองคือรัชนีแล้วพยายามจะห้ามนู่นห้ามนี่ควบคุมทุกอย่าง ทั้งที่สังคมมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะครับแล้วเราจะเห็นว่าช่องว่างระหว่างวัยช่องว่างทางความคิดเนี่ย ผ่านมาตั้ง60กว่าปีแล้ว ที่นิยายนี้แต่งขึ้นอ่ะมันก็ยังดำรงอยู่นะเผลอๆมันถ่างกว้างมากขึ้นด้วยซ้ำถ้าเราไปอ่านประโยคที่รัชนีพูดนะ กับสายสีมานะครับบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นแต่คุณพ่อก็ยังคิดว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิม และควรจะเป็นแบบเดิมด้วย โลกที่ดีของท่านเจ้าคุณก็คือโลกที่มันหยุดนิ่ง คนรุ่นใหม่ก็จะเข้าใจว่านะครับตอนนี้ สายสีมาเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่ง แต่ท่านเจ้าคุณก็ยังไม่ได้ตายจากเราไป ท่านเจ้าคุณก็ผลิตซ้ำนะครับท่านเจ้าคุณคนใหม่ๆขึ้นมาข้ามกาลเวลาเหมือนกัน ตรงนี้การต่อสู้มันเลยยังดำรงอยู่ แล้วมันเลยทำให้ปีศาจมันมีพลังเพราะถ้าการต่อสู้มันจบไปแล้ว ปีศาจก็เป็นนิยายเฉยๆเล่มหนึ่งที่อ่านแล้วเราไม่สามารถเชื่อมโยงตัวเองกับมันได้แล้วแต่ไอการต่อสู้เนี่ยมันยังไม่จบ นะครับ เราสามารถเห็นสายสีมาในพ.ศ. 2563 แล้วเราก็ยังเห็นท่านเจ้าคุณในพ.ศ. 2563 ด้วย เพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อไป นะครับแต่ก็มีวิธีคิดแบบเดิม นะครับ ไอ้ตรงนี้มันทำให้นิยายเล่มนี้มันเป็นอมตะและน่าอ่าน